โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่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 
เธอจะเสือมือ
ว้า
จะคือว่ามีด
ฮะฮะ
คือว่ามีดมา
ป้าบ่ละบ่ถอยอีกเด้อพี่น้องเด้อ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง
ไข่มันเนาะ
บ่ยอมละยอมถอยได้หมู่บ้านนี่บ่ได้จักดอก นี่นี่นี่ ฮะฮะฮะ อู้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าบ่ให้ค่อยค่อย ให้คนได้เห็นน้ำหวานน้ำเมืองงูเนี่ย
ไม่เอานี่
สิเลยสิเลย
ไข่ที่ยังงงเนี่ย
ป้าป้าโต
ยังเป็นไข่ที่ยังงงนะอ๋อ
โอ้แม่ปุงเห็นแม่ปุงเห็นพี่น้อง ใครเห็นละโงกนี่ อืมมาเด้อควรเอ้ย
น้องมันมา เช้านี้
มาเยอะควรเอ้ยเห็นแล้วพี่น้อง นี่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 ดอกนึง
พวกเกียงไหน
เขี่ยเขามันมีแล้วมันอยากเป็นหมูเขียว
อืม
นี่มันโงกมันละมันโงกโงกด้วยนะ
เนาะ บ่ว่านี่มาจนเมื่อย ก็ยังบ่เห็น หาหาหาก่อนพี่น้อง เห็นอีกแล้ว เห็ดละโงกพี่น้องว้าย สะอ่อนเพิ่นเห็นอีกแล้วส่วนนั้น อืมแม่ปรุงเห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นยังเห็นละโงกบ่
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดกระแป้งเฮ็ดอันนั้นนะเฮ็ดดิน
นี่เซอร์ คืนหากันก่อน
มาเบิ่งมีก็ได้ เด้ออันดอกนึงอยู่ค่ะอยู่หันดอกนึง
โอ้นี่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 
สามดอกวะ
อืม
เออมีสามดอก เฮ็ดดอกน้อยไปคน
ถึงว่าจะบ่
นึ่งแทบจะได้เห็ดนี่เออ
อืม
มีสามดอก
ว้ายสามดอก เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยสงสัยเขาบ่เอา <laughs> มันขี้ละ สงสัยเขาบ่เอาแล้วเนี่ยนี่เนาะสตุยเนาะสตุยเนี่ยเป็นผู้เห็นนี่
ที่มาเขาบัวเขาจงเลย
อืมจงไว้ซ้ำนี่ก็สิเอาเนี่ยคอย ดีใจหลายที่เห็น ไป มันก็สิบ่ได้แน่บ่เนาะจักน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ไปลองลองไปเบิ่งต่ออีกเมื่อวานนี้บ่ได้จักดอก มื้อนี้ลุยเข้ามาต่ออีกมานำเสา อ่า เสาตุ้ยเพิ่นพี่น้อง เพิ่นไปมื้อเช้านี่ก็ได้เต็มกระตา เขามาป่าเลิกๆแล้วยังบ่เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> มาห่างขี่แสนงแล้วแม่นางใหญ่เดี๋ยวบ่เนาะ หาก็บ่ได้ บ่เห็นเลย อ่าแม่นางใหญ่ก็ยืนอยู่ในนี่แหละบางหนึ่งนี่ฮะ
นี่นี่นี่
แต่บ่เห็น
นี่
ว้า
อื ม
ว้าดอกใหญ่แท้ สองดอกสองดอก ขอยยืนอยู่ในข้างเบื้องนั้น โอ้ยเทวดาเอ้ย เป็นว่าป้าไว้ในนี่ให้ อืมผู้ดีฟอแกง นี่นี่ เอาปนใส่กันสตุ้ยก็ให้ บ่เตะก็ให้ ผู้ดีผู้ดีอิ่มแล้วมื้อนี้เนาะ
นี่น่ะ
โอ้ยเจ้าฟ้าเอ้ย
นี่น่ะเป็นตงกเต็ม
เออ เออเราได้หลายกว่าแหละนี่ อืมขอหมกน้องนุ่งหลายๆก็เอาแล้วนั่นน่ะ โอ้ย บ่ตั้งบ่ได้ตั้ง
มันจักหมดเหรอ
ตั้งเป็นบ่ตั้งเป็นขีดแสนงเนาะข้อยนี่ก็บ่จัก
อืมว่า
เอ้ย อืม มา หาเพื่อนฮอดซ่านนะพี่น้อง ฮะ โอ้บ่ได้ซ้ำลูกเอ้ย มาหอเทือนเลยพี่น้อง เมื่อยเมื่อยเลาะเขาลึก เป็นเลิกเลยเลยค่ะ
แกะอันนี้ออกบ่
ได้น้อยหนึ่งพี่น้อง
บ่แม่แกะอันนี้ออกเลย
บ่บ่บ่ลูกอย่าเฮ็ดเบิ่งมันน้อยเดียวของแม่สิซ้อมเองแม่
แม่อันนี้
มีของเบาเต้แน่แบงมาให้ ของสตุ้ยแน่แบงให้พี่น้องเอ้ย
สวยงาม
เฮ็ดละโงกเนี่ย
งามแฮง
โอ้ยตั้งห่างบ่ได้นะแม่ ตั้งขี้แสนงนะแม่นี่นะไปมื้อใดก็บ่ได้
เอาตัวนี้เก็บมันได้ แม่
มันนั่งราวขี้เฮ็ดพี่น้อง
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ปกติไม่เคยเห็นมันใหญ่แบบนี้นะ เคยเห็นแต่ประมาณนั้นแหละประมาณกลาง
ของกินก็มีอยู่ในตู้ค่ะ แม่ยังไงลงไปซื้อ
แม่ ไปกินนานๆได้ได้ กินเส้นสองถุง เส้นนี้
อ๋อแม่ซื้อมาให้ลูกสามถุงพุ่นว่า
สามถุงค่อยเว้ามีแม่น้ำหวาน
เออน้ำหวานหวานหันของข้อย
อืมปลาทงโกโอ้ของ
ปาตะโกบ่เออ
จะชมพูแม่เคยทำ
มื้ออื่นจึงซื้อใหม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งอยู่ในคลิปหั้นแหละแม่นางใหญ่เลาะเข้าป่าเข้าดงโอ้
โอ้ย
อวยหน้าใส่พี่ใส่น้องเนาะ อืม เป็นจะได้เนาะคลิปของแม่นางไงมื้อเช้านี้เนาะอันที่ว่า อันเอา ไข่ทาหน้า มี เอฟ ซี ถามมาว่าล้างออกบ่บ่ได้ล้างออกเด้อเฉพาะแม่นางใหญ่ใช้แล้วบ่ได้ล้างออกเนาะเห็นบ่เบิ่ง ล้างมือ มือนี่ก็ล้างมาแล้วแต่กลางป่าสิให้เบิ่งเวลาเราออกตากแดดเรามีเหือมันสิเป็นแบบนี้นี่เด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 ้เหนียวนึบนับ ถ้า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 ถามว่าเหนียวเหนียวบ่ก็บ่เหนียวแรงแต่ว่า นี่ อืมเห็นบ่ แนวนี้แหละแม่นางใหญ่จังบ่ได้ล้างออกนะ ปาไว้ จนเฮาได้ ของแม่เจ้าแน่ลูก แม่เจ้าก็แบ่งให้แล้วก็ของบ่าวเต้แน่
หอยไม่มีมะขามป้านะว่าไว้
นี่ก็ไข่
แม่
อืม เอามาแต่ไส
ป้านั้นว่าว่าไปเอามะขาม
อืม
สุดท้ายไม่ได้มะขามซ้ำ
สามคนหาได้ไหม
อันนี้มันเม็ดยัง
อ่าเฮ็ดอันนั้นเด้เฮ็ดน้ำหมากลูกเฮ็ดน้ำหมาก
ไม่เห็นแล้วว่าเห็นผีเบื่อ
บ่เห็นแล้วก็เก็บเอาโลดแนวนี้แซ่บ
อีแม่ว่ะ
มีแต่ท่าเบิ่งตอน เอ้ยไปแกงพู้นแหละพี่น้องเนาะ
ดำเอาขนม คนจะเอาไปข้างนอกก่อน
ได้หลายได้หลายเติบ
เอาไปละบอบอบอ
นะพอได้แกงแรงเลยพี่น้องนี่บ่แม่นฝีมือแม่นางใหญ่ไปหา <laughs> แม่นางใหญ่หาได้เฮ็ด สามสี่ ดอกเลยพี่น้องเอ้ย นี่เป็นเฮ็ดของบ่าวเต้แล้วก็เฮ็ดของเสาตุ้ยเพิ่นไปนำกันแล้วก็เพิ่นแบ่งให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ มามามา สิเข้าครัวแกงกันกินมื้อแลงนี่พี่น้องเอ้ย อาหารของแม่นางใหญ่ก็ได้อยู่พอมื้อเช้านี้ลงซื้อซี้นหมูแล้ว ผู้ดีสิขัวซี้นหมูแน่แล้วก็แกงเฮ็ดนี่แน่ หลังจากที่ล้างแล้วก็ส่วนหลายได้แต่เฮ็ดละโงกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ได้เฮ็ดละโงก มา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  ดีใจหลายพี่น้องได้น้อยนึงของตัวเองส่วนมากแล้วก็เป็นของสตุ้ยกับของเบาเตะให้ <laughs> หาจนเมื่อยพี่น้องจะเฮ็ดจังได เนาะคนมันบ่เคยหาว่าซั่นซะ หรือว่าเฮาไปบ่ถือบอนที่มันเกิดบ่ ไปแกงกันเลยพี่น้อง แล้วพี่น้องฟดแล้วเอาปลาแดกลงไปใส่ก่อนเลย ตอนแกงคือว่าใส่น้ำน้อยเดียว บัดน้ำเฮ็ดออกแล้วบักหลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย ฟดแล้วบ่ได้ปล่อยแล้วเอาผักอีตูลงไปใส่เลยแป้งนัวเฮาก็ใส่น้อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่ามันเป็นอ่าเห็ดปวก มันมีความหวานอยู่แล้วเนาะ มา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  แรงของเฮาก็มีขัวซีนหมูใส่กะหล่ำแล้วก็แกงเห็ด มีต้มไข่มีแจ่วด้วยพี่น้องมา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 แซ่บน้ำกันกับ น้องมุกกับแม่นางไงเด้ออ่าคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ส่องครอบครัวสาวภูไทส่องพออินปันไอพีขอบมุกขอบใจทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกคำตำหนิติชม จาก เอฟ ซี ที่น่าฮักทุกๆคนเด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย